ฝันว่าเจอพายุฝน ระวัง นี่อาจเป็นสัญญาณบอกว่าชีวิตคุณกำลังเปลี่ยนครั้งใหญ่ ฝันว่าเจอพายุฝน ฝันลักษณะนี้มักสื่อถึง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตทั้งเรื่องดีและเรื่องท้าทายเข้ามาพร้อมกัน เป็นจังหวะที่ต้องตั้งสติและเตรียมตัวดีๆ ฝันว่าเจอพายุฝนด้านการงาน ด้านการงาน ฝันว่าเจอพายุฝนมักสื่อว่า งานกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน และต้องใช้สติในการรับมือ งานถาโถมความกดดันเพิ่มขึ้น คุณอาจต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างพร้อมกัน มีงานด่วนงานแก้ไขหรือโปรเจกต์ใหญ่ที่คุณต้องลุยเต็มที่ มีโอกาสปรับเปลี่ยนงานหรือบทบาท พายุฝนในฝันเปรียบเหมือนการเปลี่ยนแปลง อาจได้ย้ายทีมเปลี่ยนงานหรือถูกมอบหมายหน้าที่ใหม่ที่ท้าทายขึ้น ปัญหาที่ค้างค้างจะถูกเปิดเผย ช่วงนี้สิ่งที่ถูกซ่อนอยู่เช่นความผิดพลาดหรือปัญหาในทีมอาจโผล่ขึ้นมาให้แก้ไข แต่ถ้าคุณจัดการได้ดีจะกลายเป็นโอกาสให้หัวหน้าเห็นความสามารถ หลังผ่านช่วงหนักจะเห็นความสำเร็จ แม้ตอนนี้ดูวุ่นวายแต่พายุไม่ได้อยู่ตลอดไป หากตั้งใจและใจเย็นคุณจะก้าวหน้าหรือมีข่าวดีเกี่ยวกับงานหลังจากนี้ เหมาะกับงานที่ต้องตัดสินใจเร็วและแก้ไขปัญหา ช่วงนี้ไอเดียดีมีฟีลลุยงานแต่ต้องระวังการใช้อารมณ์มากเกินไป ฝันว่าเจอพายุฝน ด้านความรัก คู่รัก ช่วงนี้อารมณ์ของทั้งคู่ไวเป็นพิเศษ เหมือนพายุที่มาเร็วไปเร็ว อาจมีการเข้าใจผิดหรือทะเลาะกันเพราะคำพูดเล็กน้อย แต่ถ้าผ่านจุดนี้ได้จะเข้าใจกันมากขึ้นและความสัมพันธ์จะนิ่งกว่าเดิม เหมาะกับการเปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมา คนโสด มีเกณฑ์เจอคนเข้ามาแบบรวดเร็วรู้สึกถูกใจทันที แต่เขาอาจจะยังไม่ชัดเจนต้องดูก่อนนะว่าเป็นตัวจริงหรือแค่มาแบบผ่านมาเหมือนฝน ถ้าคุยชัดเจนก่อนเริ่มมีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์จริงจังได้ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ระยะนี้อาจรู้สึกสับสนเหมือนโดนพายุปั่นหัว ถ้าอีกฝ่ายนิ่งหรือหายไปบ้างเป็นเพราะเขากำลังจัดการชีวิตตัวเอง ถ้าคุณใจเย็นและไม่เร่งจะกลับมาคุยกันดีขึ้น เคล็ดลับเสริมดวงจากฝันว่าเจอพายุฝน ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เพราะพายุฝนเป็นพลังของธาตุน้ำ การทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะช่วยให้เรื่องวุ่นวายสงบลง เช่น ปล่อยปลา บริจาคน้ำดื่ม เติมน้ำในขันน้ำมนต์สำหรับสายมู พกเครื่องรางเสริมพลังน้ำ ของที่ช่วยให้ชีวิตนิ่งขึ้นหลังพายุ พญานาค เรียกทรัพย์คุ้มภัย องค์ไอ้ไข่ เรื่องงานโชคลาภเวลาเปลี่ยนแปลง หินอะความารีน หินลาเวนเดอร์เจด หยกน้ำเงิน เสริมสติและรับมือความกดดัน จุดธูป สวดขอพรเรื่องความสงบ สวดบทที่ช่วยให้ใจนิ่งเช่น บทแผ่เมตตา พุทโธธัมโมสังโฆ 9 จบ เพื่อให้พลังใจและพลังงานรอบตัวเบาสบายขึ้น ทำความสะอาดโต๊ะทำงาน ห้องนอน พายุฝนในฝันมักหมายถึงสิ่งเก่าที่ต้องเคลียร์ออก การจัดห้องหรือเคลียร์ของช่วยให้โชคใหม่เข้ามาเร็วขึ้น เติมดวงด้วยสีมงคล สีฟ้าน้ำเงินทำให้เรื่องตึงเครียดผ่อนลง สีทองเปิดทางโชคลาภ ใส่เสื้อผ้าของใช้ ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ถ้าช่วงนี้รู้สึกหนักหรือเจอปัญหาต่อเนื่อง ให้กรวดน้ำหรืออุทิศบุญขอให้หน้าที่การงานการเงินราบรื่นขึ้น ข้อควรระวังจากการฝันว่าเจอพายุฝน อย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจ พายุในฝันสะท้อนอารมณ์ไม่มั่นคง ช่วงนี้อย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่นเปลี่ยนงานเลิกคบลงทุนใหญ่เพราะอาจพลาดง่าย ระวังปัญหากับคนรอบตัว คำพูดแรงๆหรืออารมณ์ที่สวิงอาจทำให้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน แฟนหรือคนในบ้าน ให้ใจเย็นก่อนตอบหรือพูด ใช้เงินอย่างระมัดระวัง มีแนวโน้มจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ควรงดของฟุ่มเฟือยและกันเงินสำรองไว้ก่อน งานด่วนงานซ้อนอาจสร้างความล้า อย่ารับงานเกินตัวควรวางแผนให้ดี ถ้าฝืนมากเกินไปอาจส่งผลต่อสุขภาพ ระวังอาการป่วยจากความเครียด อาจมีอาการปวดหัวนอนไม่พอหรือภูมิคุ้มกันตก ควรพักผ่อนให้พอดื่มน้ำเยอะๆ ระวังข่าวลวงหรือเข้าใจผิด ช่วงนี้อาจได้รับข้อมูลไม่ครบหรือเข้าใจสถานการณ์ผิดเพราะความรีบ ต้องตรวจสอบให้ชัดก่อนลงมือ ลักษณะของพายุที่เจอในฝันแอนความหมาย พายุฝนหนัก ฝนเทกระหน่ำ สถานการณ์ชีวิตกำลังเผชิญแรงกดดัน มีเรื่องเข้ามาพร้อมกันหลายด้าน แต่หลังผ่านช่วงนี้คุณจะเริ่มพบความชัดเจน พายุมีฟ้าแลบฟ้าร้องดังมาก จะมีข่าวหรือเหตุการณ์ที่ทำให้ช็อกเซอร์ไพรส์ อาจเป็นเรื่องจริงที่ถูกเปิดเผย เช่นเรื่องที่ซ่อนอยู่ในงานหรือความสัมพันธ์ พายุลมแรงพัดของปลิวกระจาย สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีโอกาสย้ายบ้านย้ายงานหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว เตือนให้เตรียมรับมือตามสถานการณ์ พายุหมุน พายุทอร์นาโด ชีวิตวุ่นวายความคิดฟุ้งซ่าน ตัดสินใจอะไรยากช่วงนี้ แต่ถ้ารอดจากพายุได้แปลว่าคุณจะผ่านช่วงหนักไปได้ดี พายุมืดครึ้มแต่ไม่แรง หมายถึงเรื่องที่ยังไม่ชัดเจนกำลังรอการตัดสินใจ เป็นภาวะกังวลเบาๆแต่ไม่ได้อันตราย ไม่นานจะมีคำตอบหรือทิศทางที่ชัดขึ้น พายุฝนกลางคืน ความคิดลึกๆที่ยังค้างคา ความลับหรือความกังวลในใจที่ยังไม่ได้ปล่อยออก เตือนให้พักใจและปรับสมดุลอารมณ์ พายุที่สงบลงต่อหน้าต่อตา แก้ปัญหาที่หนักได้สำเร็จ ช่วงเหนื่อยกำลังจะจบ จะมีข่าวดีตามมาหรือมีคนช่วยเหลือแบบไม่คาดคิด เจอพายุฝนในความฝัน ความหมายตามสถานที่ เจอพายุฝนที่บ้าน สื่อถึงความวุ่นวายในครอบครัวหรือเรื่องส่วนตัว มีเรื่องให้กังวลเกี่ยวกับคนในบ้าน แต่ถ้าพายุผ่านเร็วเรื่องที่เครียดจะคลี่คลาย เจอพายุฝนที่ทำงาน งานจะถาโถมมีงานด่วนหรือปัญหาที่ต้องแก้เร่งด่วน ระวังคำพูดหรือความเข้าใจกันผิดกับหัวหน้า เพื่อนร่วมงาน แต่จะเป็นโอกาสให้คุณได้แสดงความสามารถ เจอพายุฝนระหว่างเดินทาง มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต อาจได้ย้ายงานเปลี่ยนสายงานหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ ต้องวางแผนให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ เจอพายุฝนกลางถนน สถานที่สาธารณะ จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องแก้ปัญหากระทันหัน ระวังเรื่องคนแปลกหน้าหรือข่าวไม่จริงที่ทำให้เครียด โชคดีคือจะมีคนช่วย support ในเวลาคับขัน เจอพายุฝนในที่สูง ดาดฟ้าภูเขาตึกสูง คุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนแปลงที่มีผลใหญ่กับอนาคต อาจต้องตัดสินใจเรื่องงานหรือความรัก ชีวิตกำลังจะยกระดับหลังพายุสงบ เจอพายุฝนในที่มืด ป่าทึบ คุณมีความคิดหรือปัญหาเก่าๆที่ยังไม่ได้เคลียร์ ต้องจัดการเรื่องในใจหรือพูดคุยกับใครบางคนให้ชัดเจน หลังจัดการแล้วว่าจะสบายใจขึ้นมาก เจอพายุฝนใกล้น้ำ ทะเลแม่น้ำบึง อารมณ์ขึ้นลงง่าย ระวังเรื่องความรักหรือความสัมพันธ์ที่สั่นคลอน แต่มีเกณฑ์ได้โชคเล็กๆหลังจากนี้ พายุผ่านไปฟ้าย่อมสดใสเสมอ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อดูความหมายความฝันอื่นๆด้วยนะคะ